บริหารเวลาในการเทรดยังไงไม่ให้ชีวิตพัง โค้ชน้องแป้งคนหนึ่งค่ะ ที่ตื่นขึ้นมาฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบ หน้าไม่ล้าง อยากจะเข้าออเดอร์อยู่ตลอดเวลา บางทีก็กินข้าวไม่ตรงตามเวลาด้วยซ้ำนั่งเฝ้ากราฟจนถึงเที่ยงค่ะ นั่งเฝ้ากราฟแต่ไม่ได้ออเดอร์นะคะ แต่ได้โรคกระเพาะมาค่ะ กินข้าวไม่ตรงตามเวลามัวแต่เฝ้ากราฟ จนรู้ว่าคนสำเร็จในการเทรดนะคะ ไม่ได้เก่งแค่เรื่องกราฟ แต่จะต้องเก่งในเรื่องการบริหารเวลาด้วยค่ะ โค้ชน้องแป้งก็เลยเริ่มจัดระบบชีวิตใหม่ เข้าเทรดตามเวลา ถ้าช่วงบ่ายกราฟทองไม่ตรงตามระบบเทรดโค้ชน้องแป้งก็หาความรู้เพิ่มเติมค่ะ พอตกเย็นมาตลาดอเมริกากราฟทองตรงตามระบบเทรดเราก็มาหาจุดเข้า เข้าออเดอร์วันละ 1-2 รอบ แล้วก็บริหารเวลาให้เป็นแค่นี้เราก็สามารถทำกำไรได้แล้ว เพราะถ้ามัวแต่เทรดทั้งวันบอกเลยว่าสมองเบลอแน่นอนค่ะ การตัดสินใจก็จะเริ่มพัง ตัดสินใจลังเลไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นมีเวลาให้ชัดเจน มีเวลาในการเทรด มีเวลากินข้าว แล้วก็ต้องมีเวลาพักผ่อนค่ะ การบริหารเวลาในเรื่องการเทรดไม่ใช่เรื่องเล่นๆค่ะ มันคือ skill การเอาตัวรอดจากอารมณ์ในตลาดได้ การเทรดไม่ใช่การเฝ้ากราฟทั้งวัน แต่เป็นช่วงเวลาที่ใช่ในการเทรด บริหารเวลาให้ดีแล้วชีวิตเทรดเดอร์จะไม่พังค่ะจำไว้นะคะ เราเทรดเพื่อมีชีวิตไม่ใช่เอาทั้งชีวิตไปเทรดค่ะ